ไปอ่ะ
ถ่ายแล้วนี่เนี่ย
เออ
ไปดูการเดินป่าก่อน โอ้ ลำบากลำบาก
<laughs> ไหนแป๊บซี่ไปทางไหน
ไปทางเก่าเฮาไปทางเก่าเฮา นั่นแล้ว ไปต้อง
ตัวหูอ่ะหูจะถ่ายเนาะ
โอ้ลำบากลำบาก
โอ้
ถ่ายวิดีโอกัน
ถ่ายแล้วเนี่ย
ถ่ายไปบอกนานวะ บอกหลังมาถ่ายเลย
อะไรวะ
ถ่ายหน่อย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
โอ้ย ป้าเว้ย ไม่มีทาง
หัว แป๊บซี่ไปเร็วว่ะถ่ายมองไม่เห็นเลย
ออกวิบากกันนะ
เรียกว่า
โอ้โห มองไม่เห็นทาง
เออไอ้ต่อรถเขาแล้วรถเขายังมันมาลงไง
เอาวันพอแล้ว
เดี๋ยวไปลง YouTube
เอาของใครอีกนี่
นี่ก็ได้
ฮะ
ถามอีกก่อน
ป้ามันมีกี่
เก็บเมื่อวานนี้
เมียนเอามาเอา
ห้าคนนี้ ห้าคนนี้เอาใครบ้าง
เอาลูกสวยๆวะ
จะลูกเนี่ย จะมวยนี่
ไม่ก็ได้ติดไหมเก็บกัดติดไหม
เห็นมาได้6 โล
สู้สู้สู้
โด
โด
โดเลย
วันตายไหมก็ตายไหมวันก็ไว้
พอแล้วทำยังไงที่นี่
ก็ถ่ายทาง
เอาไปแล้ว